จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็พามาเบิ่งเฮียนตั้งแต่ไปอยู่โดนอันนี้มะลิ อยู่ใดก็มีแต่หมาอันนั้นบักจอยอันนั้นอีคิมอันนั้นแม่มันอีคิมมะลิเป็นแม่บักจอยบักจอยก็เป็นอ้ายอีมะลิ มาเบิ่งบ้านอันนี้ผักหญ้า ปีนี้ว่าได้ปลูกผักก็ผักหญ้างามงาม หญ้าสูบมาบาดาลใส่เอา อากาศกำลังห่อ ดอกไม้ หาเบิ่งบ้านเบิ่งสอง พากันมาเล่นอยู่นะมื้อนี้ ซื้อต้นไม้มาปลูก คือต้นลิ้นจี่คือ ไปกี่รอบบ่รอดน้ำหดก็ยากยากเพิ่น ต้นลิ้นจี่ซื้อมา150เพิ่น ข้าก็อยากสั้นๆนิดจักหน่อย นี่ ต้นลิ้นจี่มาเป็นลิ้นจี่ท่านบ่มีเม็ดซั่นว่ะ ซื้อมาจักปลูกจักสิรอดบ่รอดน้ำมันบ่มีพี่น้อง น้ำก็ไปตักอยู่ไกลๆพุ่น นั่นบ้านบักจวบพุ่นไปตักอยู่อ่างนั่น วงน้อยๆสองอันบางเทื่อก็ยาสูบมาให้ อันนี้ก็บักน้ำ บักน้ำ ปีที่แล้วก็เกิดที่นี่ อันนี้ยาเอาน้ำเอาสายยางวางใส่แห่สินะบุ๋มมาเล่นบ่ตายนะบุ๋ม ก็เลยนั่นอันนั้นก็ตายแล้ว มันบ่มีน้ำเนาะ ซุมนี่ก็มารอกินข้าวกินข้าวน้ำนี่ซุมนี่ โอ้ยปวดขา ย่างก็ย่างยาก นี่กินข้าวอยู่หันเอียง อยู่ทายอยู่ทายเบิ่งจะกี่รอดบ่รอดรอดตายไปแล้วอันนึงเรื่องของน้ำมีแต่ใบไม้ บุมันอาศัยว่าเอาน้ำมาหดต้นไม้คือ นี่ก็เฮียนมันหยังดอกหก มีคนมาอยู่นะของกองไว้ ไปเบิ่งหาเบิ่งต้นไม้ต้นไหล ต้นมะฮุงอยู่หลังของน้ำก็ล่มไปแหละฝนตกคักหลาย อีหันพายุโนรูโนหยังอันนี้ก็หีรอดบ่รอดดอกบักฮุง บักฮุงตัวนี้มันเอามาแต่ใดบวม จากนี่แหละ จะมันโพดตานต้นเกาลัดเพื่อ นั่นก็เกาลัดนี่สิได้เอาถิ่มอยู่ นี่ก็ต้นเกาลัด แต่กี้ถ้าได้มีเงินมาซื้อมาต้นไม้มาปลูกได้ปลูกแต่พืชแต่พืชอันนี้บอกสีดา สีดาวันสีดาพันธุ์ดอกของยาอยู่ที่ข้างๆอ่ะ เออเห็นนั่นเบี้ยมันก็เลยมาเก็บมาหั่น อันนี้บักม่วงบักม่วงหยังบุนี่บม อันนี้เจ้าม่วงหยังมาปลูกแต่พืชแต่พืชอันนี้บักหยังบุบักเขียบเนื้อยาวๆเลยไหมเอิ้นว่าถือหยังบุ เด้โอ้นี่ นี่หน่วยอันนี้นะเธอเอิ้นว่าหน่วยหยังนี่ไหม ยาเคยเอามาให้กินอยู่อั่นบักเขียบมันมาเฮ็ดบ้านยาก็เลยอันนั้น ก็เลยตัดต้นมันถิ่มก็เลยมีต้นหน่อยก็เลยมาปลูกอันนี้ก็ต้นลำไย นี่แต่เก่าเลยล่ะนี่ ก็ข้างหลัง นี่ต้นบักเงาะบ่บวมต้นบักเงาะก็ต้นละมุดบ่ หน้าแล้งพอดี ก็มีเงินช่วงนี้อันอ้างเงินซื้อ ไปหาปลาหาหมีมาขายพอได้ก็เลยได้ซื้อ คันกรีดยางมันก็บ่ได้มีเงินซื้อ ปลูกยามแล้งมันก็สิบ่ดีปานใดดอก อันนี้ต้นบักเงาะ ถึงมาบูมตักน้ำหดอยู่ว่าหั่น ก็สิได้กินบ่ดอก อันนั้นก็ต้นละมุด น้ำมันอยู่ไกลเด้ หิ้วได้หยังเอา อันนี้ก็ต้นละมุดดอก ใบกระเดียงก็ได้ นี่ยังบ่ยัง ต้นทุเรียนตายไปแล้วรอบหนึ่ง บูมซื้อมา นี่ก็กล้วยส้ม กล้วยส้ม บูมปลูกไว้แล้วหน่อมาปลูก กำลังเป็นเคีย มากินอยู่กล้วยส้มก็ได้ โอ้ ปวดขา อันนี้ก็ต้นทุเรียนซื้อมาใหม่ มาพร้อมต้นลูกลิ้นจี่นี่ เฮ็ดฮ่มไว้อย่างดี นี่แหละมาอาศัยว่ามาหดต้นไม้ซื่อๆ บ่ได้บูมค้างก็บ่ได้มาหด นี่ก็สิผสมผสานมาหด นี่ก็ 150 กันนี่ ต้นทุเรียนนี่ มันจะได้บักปางอีกอยู่ มีเงินสิไปซื้อบักปางอยู่ตลาดนัดวันเสาร์นี่แหละ มีทุกวันเสาร์ต้นไม้ขายหลายๆ อันนี้ก็กล้วยคือกัน กล้วยส้ม อยากปลูกหลายอยู่แต่น้ำมันบ่อันนั้น บ่เป็นตา น้ำบ่ค่อยมี นี่ก็ต้นมันเกาลัดนั่นแหละ นั่งก็เมื่อยปวดขา ขาดีคัก หาเบิ่งต้นหมอกต้นไม้อยากปลูกหลายต้นอยู่ยังว่า ปลูกมันตีมันเป็นคนหด ข่อยบ่ได้หดเด้ มันเกี่ยวกับฉี่ขานนี่มันไกล ก็สิได้กินไว้ดอก ย่าว่าให้มาปลูกหน้าฝนพะนะ จั่งค่อยสิได้กิน เออ หรือมันต้นบักนาว ต้นบักนาวก็มีแต่ <laughs> อีเมโจตายมากินดอก ไปโป่งยอจักรอบแล้ว <laughs> บ่ได้ขานดอก เอาอันดึกไปทางอันต้นกอไผ่มันก็มากินอีกคือเก่า ต้นบักนาว บูม บ่มีต้นมะกรูดบ่บูม เอ๊ะ โอ้ อันนี้ต้นมะกรูด บ่คือแต่เนี้ยอยากปลูกยังว่าแต่น้ำมัน <laughs> ขี้คร้านไปตักมาหด อันนี้ต้นมะกรูด หาเก็บเบี้ยนำเฮียนเหรอมา ปลูกมาหยังไป โอ้ย ได้ก็พอแต่หมา คิดฮอดอีหนูดีคนหลายยังวะ เปิดหน้ายางของเขาสิเบิ่งท่านได้คลอดดอกติลูกมันน่ะ อันนี้ก็หมาข้างๆ บ้านข้างๆ นี่บ้านฟังนี่ อะไรก็หมานแต่หมา หมานแต่แมวยังวะ บ่ได้ถ่ายสู่หมู่เจ้าเบิ่ง แมวตัวนั้นมานอนนำซุมื้อเด้อ แมวหญ้า มากินข้าวก็เลยเอากระดูกไก่มันกิน อีมะลิ <laughs> ก็บักจอย ไอ้คิมไปแล้ว อยากใส่น้ำหมายังวะ เพื่อนเนี่ย แล้วคลิปนี้ก็มีหยังหลายจะถ่ายสู่เบิ่งซื่อ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมด้วยจ้า สวัสดีจ้า